ครับนี่เป็นครั้งแรกของสวิชชีฟฟาร์มกับผมนะครับ ผ่านมาตั้งหลายครั้ง ครั้งแรกนี้เพิ่งมา อยากรู้ว่าข้างในนี้มีอะไรนะครับ ตามมาเลยครับ อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้อากาศค่อนข้างที่เย็นมากครับ สังเกตได้จาก snowman ตัวนั้นนะครับ
ตอนนี้กำลังไปไหนครับ
ตอนนี้ไปดูตัวอัลปาก้าครับ ค่าเข้าหนึ่งร้อยบาทครับ เขาบอกว่าข้างในมีแอร์ด้วย เป็นสิ่งที่เราต้องการตอนนี้ครับ เป็นไงบ้างวันนี้ครับ
ร้อนมาก
ร้อนมาก
สวิตสวิตชีฟฟาร์มเป็นยังไงฮะ มีแคระภูเขา มีแกะ
มีแกะเป็นพรวนเลยค่ะ
มีอัลปาก้า
ใช่
อัลปาก้าร้อยหนึ่ง
เสียตังค์ห้าสิบเอาปากกาอีกร้อย
ติดแอร์ด้วย
เบื่อครับ อย่าเข้ามาจบ
ค่ะ
เสร็จจากกิจกรรมนะครับ เราก็มาแวะซื้อของฝากที่ร้าน souvenir นะครับ มีตัวแกะเลือกน่ารักเชียว มุ้งมิ้งเวอร์ครับ